มีตามไหมครับ
ลีโอเชือกไหนคะลีโออาลีโอนั่นแหละครับผม
อืม ไปอยู่ดาวไปแล้ว
กลับกลับดาวช้างแล้วครับผม อันนี้น้องสยามนะครับผม ไทยๆเมื่อกี้ครับผมไทยๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับคุณแม่ครับผม ที่เรากำลังเดินมานะครับเราก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับคุณแม่ครับผม
ไม่แดดมันจ้าแบบมองยาก
แล้วก็แดดจ้านะครับอยู่ตรงไทยๆมองไม่เห็นคอมเมนต์นะครับผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับผม
จะเล่นน้ำ
อันนี้จะเป็นน้องสยามนะครับผม น้องสยามครับคุณแม่ครับ น้องสยาม สิบสองขวบอายนย่าอยู่เบิ้งไปแล้ว ครับก่อนเร็วน้องสยามเร็วครับก่อนเร็ว สวัสดีครับเสียงหน่อยเร็ว เสียงหน่อยเร็วสวัสดีครับก่อนเร็ว ครับก่อนเสียง ครับเสียงก่อนเร็ว ดังๆเออโอเคโยนเลย ครับผมน้องสยามครับ น้องสยามอายุสิบ สิบสองนะครับไทยไทย สิบเจ็ดสิบแปดนะครับผม
ตั้งใจ
ไทยไทยสิบแปดมัดค่ะขอบคุณครับไทยไทยอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม คุณแม่ครับไทยไทยอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมเมื่อกี้ก็ไปมาแล้วนะครับไทยไทยก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับคุณแม่ ฝั่งนู้นนะครับสิบแปดมัดนะครับคุณแม่ ไฟติ้ง อ่าคุณแม่คอมเมนต์อ่าชื่อบอกหน่อยนะครับว่าคุณแม่ชื่ออะไรครับผม ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับผมต้องกราบขอโทษด้วยนะครับคุณแม่ครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวกำลังเอาย่าลงนะครับสิบแปดมัดให้ไทยๆนะครับผมนี่ครับผม เอาไว้กินด้วยกันนะครับผมสิบแปดมัดไว้ไทยๆขอบคุณคุณแม่ครับผม ค่ะไฟติ้งเดี๋ยวไปรวมยอดที่แม่บอกครับผมคุณแม่ไฟติ้งครับผม ขอบคุณคุณแม่ไฟติ้งมากๆครับ ครับ
ครับผม
โอเคครับสิบแปดมัดครับนี่ครับคุณแม่ไฟติ้งนะครับผมสวัสดีครับพี่แสนดีขอบคุณหัวใจส้มครับผม
ไปครับ
อยู่กับน้องสยามแล้วก็ไทยๆนะครับผมไทยๆอยู่ฝั่งนู้นมันจะไม่เห็นคอมเมนต์นะครับผม มันจะแบบแสงมันจ้ามันไม่มีร่มนะครับผม อยู่ตรงนี้ก็ยังดีนะครับผม เดี๋ยวตั้งให้เลยนะครับคุณแม่ไฟติ้งนะครับผมขอบคุณมากๆครับ อยู่ตรงนี้อยู่ในร่มนะครับผมอยู่กับน้องสยามก่อนนะครับ น้องสยามบอกอาหิวอีกแล้ว นะครับผมเดี๋ยวนะครับ คุณแม่ขอบคุณมากค่ะครับคุณแม่ไฟติ้งครับ สวัสดีครับพี่แสนดีสวัสดีครับผมขอบคุณหัวใจส้มด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับน้องสยามนะครับผมน้องสยาม น้องสยามน้องไทยๆนะครับผม พี่ไทยๆนะครับผมอันนี้เป็นน้องสยามนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ใช่ครับพี่แซนดี้ครับผมมาอยู่กับประเทศไทยครับ แต่ก็คือตอนนี้ก็ยังแยกกันก่อนนะครับผมยังอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ
ทำความคุ้นเคยกัน
หัดทำความคุ้นเคยทำความรู้จักกันก่อนนะครับ นะครับเอา หัดทำความคุ้นเคยกันก่อนนะครับ พอควาน พอควานคือใหม่หมดทุกคนนะครับ <laughs> ไม่มีใครควานไม่ใช่ควานเก่านะครับ ควานใหม่นะครับผมใหม่ทั้งควานนะครับ ทำความสะอาดควานนะครับทำความสะอาดก่อนนะครับ
เดี๋ยวแป๊ะบ้าหอนที่ให้นี่ <laughs> เดี๋ยวดูตามันนั่นไปน
อืมี่ ควานใหม่หมดเลยทั้งน้องเปี้ยนะครับผม เรา ควานใหม่หมดเลยนะครับน้อง น้องสยามนะครับ กับน้องสยามก่อนตอนนี้ก็ พอควานครับผมก็กำลังมาทำความสะอาดให้น้องสยามนะครับผมควานใหม่นะครับ เฮ้ยโจ้
อืม ว่าเออทำไมก็บืนแล้วกันแล้ว นอนดูย่องเลยผมอาหาเพื่อนหาเพื่อนว่างนะอ้อย เพื่อนล่วงบ่ เพื่อนล่วงเหมือนกันแหละทำไมบ่ เพื่อนเหมือนกันบ่ ทำไมถึงกันทำไม
รักใจตังไหม อ๋อ
เคยอยู่
กำลังทำความสะอาดนะครับ
ก่อนจะโตไป สูงใหญ่
พอจะโตเนาะสูงยาวเขาดีเลยแหละ
เออ นะลากดินเลยเลย
ควานใหม่นะครับผม
มา มา
เอ๊ะจิบละไอ้
เดินได้มา มา มา มามา มา เอาเร็ว ไป
จอลูกพี่จะเปล่า ใจเย็น
เฮ้ย มาแต่ว่าแล้ววะไหน
นะ
ครับกันแล้ว
ครับ
ๆในห้อง
สวัสดีครับ เออสวยๆ
นี่ดูตาจ้อง ยังเอา หมดหิมะบ่ ครับ
สวัสดีนะครับผม ทำความควานใหม่ก็ต้องทำความคุ้นเคยนะครับพี่สยามก็ต้องควานกับพี่ควานนะครับผมต้องทำความคุ้นเคยกันก่อนนะครับ
มาส่งส่งเช็ค
ฮะ
มาส่งส่งเช็ค ที่ลงช้าง
ทำไม
ส่งเช็ค เพิ่มที่ลงช้าง
ส่งทิป
เค้ก
ส่งเค้ก
อืม
ส่งที่โรงช้าง
อืม
เอาขออยู่นั่นบ่
สิริศักดิ์เมื่อกี้มีคนตามหา น่าหน่อย วะ สิริศักดิ์สลงาม เมื่อกี้มีคนตามหา ครับครับ
เพิ่มเติมพูดคุยกันได้นะครับผม
ใส่ปิดบ่ใส่ปิดยัง ในอะไรไปปิด
คุณแม่ไฟติ้ง ขอบคุณคุณแม่ไฟติ้งครับผมที่เมตตายาสิบแปดมัดให้ไทยๆนะครับไทยๆก็อยู่ทางนู้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นน้อง น้องสยามนะครับผมแล้วก็ย่าหยุดวางไว้ตรงนี้นะครับหน้าบ้านเลยนะครับผมขอบคุณคุณแม่ไฟติ้งมากๆครับ
ดอกหญ้า
ขอบคุณครับ
หาทันใจ
ไป เดี๋ยวเราจะไปทันใจต่อนะครับ
ช่วยตัวเองกันแป๊บนึง
ครับกันเร็ว ครับเสียงเร็ว ครับสวัสดีครับเสียงด้วย เสียงด้วยเร็ว เสียงสูงสูง สวยๆ